ครับสวัสดีครับวันนี้แป๊ะดอนเจดีย์นะครับ ก็มาดูงานต่อเนื่องนะครับ จากแปลงนี้นะครับ ก็ได้ขายขายทำการขายไปแล้วนะครับ ให้กับลูกค้านะครับคุณพี่ที่น่ารักสองคนสองท่านนะครับ แล้วก็ มาดูงานต่อเนื่องนะครับ ดูแลพื้นที่ต่อเนื่องนะครับ จาก สวนมะม่วงนะครับสวนมะม่วงที่ค่อนข้างรกๆตอนแรกนะครับ ท่านก็ได้มาช่วยซื้อแปลงนี้นะครับ ช่วยคุณป้าเขานะครับ คุณป้าที่ป่วยอยู่นะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ นั่งอยู่ตรงแทรกเตอร์นะครับเนี่ย ก็คุณป้าก็ได้ขายแปลงนี้ไป แล้วก็ มีเงินมารักษาตัวนะครับ ดูแล ลูกๆหลานๆต่อไปนะครับ ท่านก็ยังได้ดูแล ความเป็นอยู่ของคุณป้าต่อนะครับ ยังไม่ได้ว่าซื้อแล้วก็เลิกกันไปนะครับ ท่านก็ยังมาดูแล ตรงนี้นะครับ บ้านของคุณป้านะครับ ก็ได้ซื้อวัวนะครับ ตอนนี้เอาวัวไปเลี้ยงอยู่นะครับ ทำเป็นคอกวัวแล้วก็ซื้อวัวมาให้หลานๆเลี้ยงนะครับ เป็นบุญกุศลต่อเนื่องนะครับก็เลยก็เลยคิดว่าอยากจะมานำเสนอให้ดูนะครับ เป็นลูกค้าที่น่ารักมากนะครับ ซาบซึ้งน้ำใจลูกค้านะครับ บางทีเราขายของขายที่ดินเนี่ยก็ได้เจอคนดีๆนะครับ ได้เจอคนดีๆที่เราไม่เคยได้เจอกัน ก็มาเจอกันตอนขายที่ดิน นะครับ ได้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันต่อไปนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ก็เอารถแมคโครนะครับ ลอก ร่องนะครับร่องมะม่วงให้ให้ให้น้ำ ให้ดูสวยนะครับ ให้ดูสวยแล้วก็ ปรับถมที่ให้เต็มนะครับ ตอนแรกไม่เต็ม มะม่วงทางนั้นก็ทางนั้นก็ร่องทางนู้นก็ปรับไปแล้วนะครับ ลอกไปแล้วนะครับ เพื่อที่เตรียม เตรียมทำมะม่วงต่อไปนะครับรุ่นต่อรุ่นต่อไป นี่ฝนก็จะมาแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทำมะม่วงในรุ่นต่อไปนะครับ ปีนี้ก็ตั้งใจว่า มีเงินคืนซะหน่อย <laughs> ซื้อที่ไปก็ หมดไปล้านกว่าบาทนะครับ ปีนี้ก็อาจจะได้เงินคืนมาสัก สามสี่หมื่นได้ไหมไม่รู้นะ <laughs> น่าจะได้อยู่ มะม่วงก็ เตรียมจะออกรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็ต้องดูแลกันนะครับฉีดยานะครับฉีดยาแล้วก็ลอกท้องร่อง เพื่อที่จะรอรับน้ำนะครับ รอรับน้ำจากช่วง เข้าพรรษานี้นะครับ ทางนั้นก็ติดรั้วของข้างเคียงนะครับ ก็ สวยดีนะครับ ดูสวยดี เตรียมรับน้ำ ทำงานไปก็สามวันแล้วครับสามวันแล้วในการที่จะลอก ลอกท้องร่องนะครับ ให้ดูสวยให้ดูสะอาดนะครับ แล้วก็ เพื่อให้มีผลิตผลที่มั่นใจว่ามีผลิตผลที่ ออกสู่ตลาดได้นะครับ ออกสู่ตลาดได้ มี รายได้คืนมาบ้างนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เยอะอะไรครับรายได้รอบนี้ก็คิดว่าคงจะ หลักหมื่นแหละครับแต่ว่าความรู้สึก รู้สึกว่ามันเหมือน เป็นความสุขครับความสุขทางใจ <laughs> คือไม่ใช่ที่เปล่าที่สวนมะม่วงราคาไม่แพงนะครับ ได้ความสุขทางใจนะครับได้เงินคืนมาบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็มีสวนมะม่วงนะครับทางละทางละแวกนี้นะครับ อยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นแป๊ะสระแก้วเลยเนี่ย <laughs> จากแป๊ะดอนเจดีย์เปลี่ยนเป็น แป๊ะสระแก้วเลยเพราะว่าตอนนี้สระแก้วทางนี้ก็คือทางตรงเนี้ย พื้นที่ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยเรียกว่า สระแก้วนะครับอำเภอสระแก้วแล้วก็อำเภอสนาม ตำบลสนามคลีนะครับ ก็มีเข้ามาอีกหลายแปลงนะครับก็ติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ